สวัสดีครับผมเกรทตี้ ฟรีสไตล์วันนี้จะมาดูรถไฟที่สถานีคลองตันนะครับ
มาแล้วนะครับ
คันส้ม1228ครับ
เช้านี้ที่คลองตันนะครับ
ตอนที่นี่สถานีคลองตันที่นี่สถานีคลองตัน ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีคลองตันนำสิ่งของสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ถูกต้องนะครับด้วยนะครับ รถที่นี้เป็นรถ ธรรมดาที่275เดินทางรับส่งโดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานี ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกออกจากคลองตันแล้วอยู่รับส่งโดยสาร
รถชั้น3นะครับ
ครับกรุงเทพ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ
สถานีหัวหมากบ้านทับช้างลาดกระบังหัวตะเข้เป็นสถานีต่อ
ส่วนรถจักรเป็นคันส้มนะครับ
ครับ
ไปครับ โปรดทราบคุณรถโดยสารเรื่องนี้อยู่ต่อติดกับรถดำเนินทางที่384รับส่งโดยสารจากสถานีชุมทางถึงต่อปลายทาง
เกตตี้ลองนับครับมีกี่ตู้โดยสารครับ
เฉพาะตู้ใช่ไหมครับ
สถานีกรุงเทพ
ครับนับตู้สิ
ประมาณ5 นาทีนะครับ
6ตู้ครับ6ตู้
เมื่อกี้ผู้โดยสารรอเต็มเลยนะครับคราวนี้ไปหมดแล้วนะครับ ขึ้นรถขบวนนี้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับสถานีคลองตันนะครับ บรรยากาศเช้าๆ 6 โมงเช้านะครับ
วันนี้ผมมาจองตั๋วรถไฟนะครับ
ครับ
มาจองอีกแล้ว
ตรงนั้นจะเป็นที่ขายตั๋วนะครับ ช่วงนี้ก็จองตั๋วรถไฟ 30 วันล่วงหน้านะครับ
ครับ จาก90เหลือ60แล้วก็เหลือ30นะครับ
ตอนนี้เราอยู่สถานีคลองตันนะครับ ถ้าไปข้างหน้าทางโน้นนะครับ ก็จะเป็นสถานีหัวหมากนะครับ
อีก 5.5 กิโลนะคะ
แต่ถ้าถอยหลังไปตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น สถานีมักกะสันนะครับ
มาขนาด 4.6 โล
ครับ ขบวนรถไฟนี้ คงจอดนานนะครับ
ค่ะ
เราจะบอกลาผู้ชมก่อนนะครับ
ครับ
เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ